ไอซี่นี่ ไอซี่ทำอะไรอะชุดฉันขาดหมดแล้วนะ
เอ้ยทำเกินไปหรือเปล่าไอซี่
ใครใช้ให้แกแต่งตัวแบบนี้ อยากเด่นมากนักใช่ไหม
นี่เธอพูดอะไรของเธออะฉันไม่เข้าใจ เราก็ไปเที่ยวด้วยกันฉันก็แค่อยากแต่งตัวสวยๆอะ
เสลออยากดูดีมากกว่าคนอื่นมากกว่ามั้งฮะ เอานี่ไปใส่ ใส่ซะสิ อย่าให้คนอื่นเขาต้องรอนาน อิสวะ
โอ้ยนั่งจนเหน็บชาเลยว่ะ
แกยังดีนะที่แค่เหน็บชาแต่บางคนน่ะ หน้าชาเลยแหละ
เธอใส่ผ้าถุงคงจะเดินลำบากอะ เดี๋ยวฉันช่วยนะ
ขอบคุณนะเสือ นี่เธอจะไปช่วยอะไรมันนักหนา เธอเป็นแฟนฉันนะ มานี่ แค่นี้ก็ต้องให้ผู้ชายประคอง ตอแหลจริงๆ กินให้เต็มที่เลยนะ มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเองตลอดทั้งทริปเลย
ใจดีกับเพื่อนตลอดเลยนะ คุณหนูลูกสาวผอ.โรงเรียนชื่อดัง
ตอนนี้นอกจากจะเป็นผอ.โรงเรียนแล้วอ่ะ ก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านด้วยนะ ธุรกิจพันล้านประมาณหนึ่งอ่ะ
บริษัทที่ไอ้เสือทำงานอยู่ใช่ไหมดีเลยเนาะอย่างเงี้ยเกาะเมียรวยเลยนะเนี่ย
โชคดีมากเลยอะ
โอ้โหสบายทั้งชาติ
จะขยับไปไหน
ก็ไม่เขาไม่มีที่นั่งอ่ะฉันเลยจะให้เขามานั่งตรงนี้
มันมาทีหลังก็ให้มันหาเองสิ หรือว่าถ้าไม่มีปัญญาหาเองก็ ไปนั่งโต๊ะอื่นสิ
ไอซี่พูดกับเพื่อนดีๆหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะอื่นก็ได้
แล้ว เธอพูดกับเพื่อนอย่างเงี้ยไม่กลัวไมค์เสียใจเหรอ
มันจะเสียใจอะไร มันชินแล้ว เป็นแบบนี้มาตั้งแต่มัธยมแล้วอะ
เปิดเทอมวันแรกตื่นเต้นไหมไอซี่
ตื่นเต้นสิ ฉันขอพ่อย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับเธอด้วย จะได้เจอกันทุกวันเลย ดีไหม
นี่คิดว่าเป็นลูกผอ.แล้วจะทำตามใจไงก็ได้เหรอไม่ดีเลยนะ
ฉันไม่สนใจหรอก เพราะว่าฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ทั้งนั้น
ตั้งใจเรียนนะลูก ตอนเย็นก็มาเจอพ่อข้างโรงเรียนนะ
ได้ค่ะพ่อ งั้นเดี๋ยวไมค์ไปเรียนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไอซี่สวัสดีเสือ
ว้าว ชุดใหม่เหรอเนี่ยขาวกว่าทุกเทอมเลยนะ ไม่มีคราบเหลืองแล้วด้วยอ่ะ
อืม พ่อเราเพิ่งซื้อให้ใหม่น่ะ เห็นพ่อบอกว่าขึ้นม.ปลายก็เลยไม่อยากให้ใส่เสื้อตัวเก่า
แต่มันไม่เหมาะกับแกเลยนะ
ไอซี่ทำอะไรอ่ะ
แบบนี้สิถึงจะเป็นคนที่ฉันรู้จัก เน่าเหมือนขยะเลยอ่ะ ผมกับเป็นลูกภารโรง
ทำไมทำขนาดนี้อ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ แกอยากแต่งตัวเด่นกว่าฉันเอง หัดสำเนียกตัวเองบ้างนะว่าเป็นใคร อยากจะเป็นเพื่อนกับฉันน่ะ จะมาทำตัวเด่นกว่าไม่ได้ปะ สวัสดี
ฉันถามเธอจริงๆนะ เธอทำแบบนี้กับไมค์ทำไมอ่ะทำไปเพื่ออะไร
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ มันต่างหากที่ทำตัวเองทั้งนั้น อยากเป็นเพื่อนกับฉันน่ะ แต่ไม่รู้ฐานะตัวเอง จะเป็นเพื่อนกันน่ะ มันก็ไม่ควรเด่นเกินหน้าเกินตาป่ะ
แต่ที่เธอทำอ่ะมันเกินไปนะ นี่เธอแกล้งเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกภารโรงเหรอ
นี่จะปกป้องอะไรมันนักหนา ไม่คิดจะเข้าข้างแฟนตัวเองหน่อยเหรอ
ที่ฉันพูดเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เธอทำมันผิด
อย่ามาพูดจาเป็นคนดีหน่อยเลย เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอทำงานอยู่ที่ไหนอะ ถ้าพ่อฉันไล่เธอออกจากบริษัทอะ บริษัทฉันก็ไม่เจ๊งหรอกนะ หัดทำตัวสำนึกบุญคุณบ้างนะ อ้าว ไม่มาบริษัทฉันได้ยังไงหรอ หลงทางกันมาเหรอจ๊ะ
คือฉันกับพ่อมาพบเจ้าของบริษัทนี้อะ
มาพบพ่อฉันเหรอ <laughs> จะมาสมัครตำแหน่งอะไรเหรอ คนใช้ หรือแม่บ้านอะ แต่ว่าอย่างพ่อเธออะฉันให้เป็นแค่รปภเท่านั้นแหละ เพราะว่าความสามารถก็คงจะมีแค่นั้น
หนูชื่อไอซ์ลูกเจ้าของบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันเป็นลูกเจ้าของบริษัท คนเดียวกับที่เป็นผอ.โรงเรียนที่คุณลุงเคยเป็นภารโรงอะค่ะจำได้ไหมเอ่ย
จำได้สิ ฉันดีใจนะที่เจอหนูอ่ะ
ไม่ต้องดีใจไปหรอกค่ะ ดีใจที่ แก่ขนาดนี้แต่ยังไม่ตายดีกว่า
เฮ้ย นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ขอโทษพ่อฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่พ่อฉันนี่ทำไมต้องขอโทษ นี่มันที่ของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มาขึ้นเสียงใส่ฉัน มาทางไหนก็ออกไปเลยนะ ฉันไม่รัก
แกนั่นแหละออกไป อย่ามั่นให้มันมากเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณพ่อ อะไรนะคะ เปลี่ยนเจ้าของ หมายความว่ายังไงคะ คุณพ่อขายบริษัท เพื่อใช้หนี้เหรอคะ แล้วทำไมคุณพ่อไม่บอกหนู คุณพ่อขายไปให้ใครคะ
ฉันขอแนะนำตัวนะ ฉันชื่อหนึ่ง เป็นเจ้าของบริษัทคนใหม่ที่นี่ ฉันเนี่ยแหละ เป็นคนซื้อบริษัทต่อจากพ่อเธอเอง อ๋อผอ สวัสดีครับผอ อ๋อธุรกิจข้าวโพดเหรอครับโอ้ช่วงนี้ราคาดีเลยครับ กำลังไปได้สวยเลย อ๋อ ผอต้องการยืมเงินเพิ่มเหรอครับ อืมใจจริงผมก็อยากให้นะครับแต่ผอยังไม่ได้คืนของเก่าผมเลยนะครับนี่ อืม ถ้าผออยากได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องมีอะไรค้ำประกันหน่อยนะครับ อ๋อครับ โอเคครับ ผอ.น่ะ เขามายืมเงินฉัน แล้วก็เอาบริษัทเนี้ยมาค้ำประกัน สุดท้ายเขาก็ไม่จ่าย บริษัทนี้ก็เลยตกเป็นของฉันยังไงล่ะ
นี่พ่อแกเป็นเจ้าของโรงสีตั้งแต่เมื่อไหร่
ชีวิตคนเราอ่ะมันมีขึ้นมีลงนะ พ่อฉันอ่ะเคยอยู่ในจุดที่แย่มาแล้ว มีแต่เธอนั่นแหละ ที่หลงระเริงจนไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งอ่ะตัวเองก็ตกลงมาได้เหมือนกัน
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ พวกแกแต่งเรื่องมาหลอกฉัน
หนูไม่เชื่อน่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ยังไงบริษัทเนี้ยมันก็เป็นของฉัน
อีแม่ไม้แกวางแผนมาแกล้งฉันใช่ไหม
นี่แกไม่ต้องห่วงเลยนะว่าแกจะโดนแค่คนเดียวอะ ไอ้ลูกน้องแกอีกสองคนอะ ก็ทำงานในบริษัทเครือของพ่อฉัน ฉันให้พ่อฉันจัดการเรียบร้อยละ
ใครทำอะไรลูกสาวฉันไว้อะ ยกหูกิ้งเดียวมันก็เด้งหมดละ
ทำไมกัน แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไง ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
เธอก็คงต้องรับผลกรรมที่ทำไว้นั่นแหละ ถึงแม้ว่าต้นเหตุจะไม่ได้มาจากเธอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ได้ทำผิด
เสือช่วยฉันด้วยนะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ช่วยฉันด้วยนะ
ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกไอซี่ ฉันเคยเตือนเคยบอกเธอตั้งหลายรอบ แต่เธอไม่เคยฟังเลยอะ ฉันก็ทนกับการกดขี่ของเธอ การดูถูกของเธอมามากแล้วอะ ฉันว่าเรากลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเถอะ
คุณลุงคะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำไม่ดีกับไมไมอ่ะ หนูทำตัวไม่ดี หนูขอโทษจริงๆค่ะ ที่หนูทำไปอ่ะ เพราะว่าหนูอิจฉาไมไมค่ะ ไมไมเขาทั้งสวยกว่า ทั้งเรียนเก่งกว่าหนู
นี่ทั้งหมดมันเป็นเพราะเรื่องนี้เหรอ ทำไมเธอไม่บอกฉันอะ
ให้โอกาสหนูปรับปรุงตัวนะคะ หนูจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว
หนูจำไว้นะ ชีวิตคนเราไม่แน่นอนหรอก วันนี้มี พรุ่งนี้อาจไม่มีแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะจงทำความดีในทุกๆวันนะ
จริงๆฉันโกรธเธอมากนะไอซี่ แต่ฉันก็ใจร้ายกับเธอไม่ลงหรอก หวังว่าต่อไปนี้จะทำงานร่วมกันได้นะ
นี่เธอจะให้ฉันทำงานที่นี่ต่อจริงๆใช่ไหม
ก็ แล้วแต่พ่ออ่ะ ขนาดเสือยังทำงานได้เลย
เอาสิ ทำตำแหน่งเดิมที่หนูเคยทำนั่นแหละ แล้วต่อไปเนี้ยน่ะอย่าแกล้งไม่มาอีกนะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนู หนูจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เสือ ฉันขอโทษนะที่ฉันเคยดูถูกเธออะ
ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็พอ